สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดมินได้นำเครื่องรางนะคะปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ มาให้พี่ๆทุกท่านได้รู้จักกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปลัดขิกไม้ปรูค่ะ ไม้ปรูก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมนำมาเหลานะคะ เป็นเครื่องรางปลัดขิกนะคะ ก็เด่นด้านเมตตามหานิยมของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะพ่อค้าแม่ค้าในย่านบางกรวยนะคะ ต้องรู้จักกันดีค่ะปลัดขิกหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ตัวนี้นะคะหลวงพ่อท่านจะลงอักขระนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะอักขระของท่านนะคะ ลงลึกมากนะคะ อันนี้ ก็ปลัดขิกไม้ปรูนะคะ จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ อันนี้จะเบามากค่ะ พี่ๆท่านใดที่มองหาเครื่องรางที่เกี่ยวกับ เมตตาเจรจานะคะ ค้าขายผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะคะ เครื่องรางปลัดขิกนะคะ ใช้กันมาตั้งแต่โบราณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ก็สืบสายวิชามาจากของหลวงปู่กีนะคะ หลวงปู่กีวัดหูช้างนะคะตำนานปลัดขิกสร้างโบสถ์ค่ะ ของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็เป็น1 ใน 4ของปลัดขิกดังของไทยเลยนะคะ หลวงปู่กีวัดหูช้างค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ปรูนะคะ ก็หลวงพ่อตี๋นะคะ จารทั้งตัวค่ะรับประกันแท้ 100% นะคะ ตัวนี้ ดูที่อักขระรอยจารค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ สอบถามทางเพจได้ค่ะที่เบอร์ 0969709842 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ อยากชมเพิ่มเติมหรืออยากชมภาพถ่ายชัดๆนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยค่ะ 0969709842 ค่ะ ชุดนี้ได้มานะคะ จารสวยชัดทุกตัวค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดมินหยิบให้ดู ตัวนั้นก็สวยนะคะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ ชุดนี้สวยมากๆค่ะ นี่นะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบเครื่องรางนะคะ ที่เด่นด้านเมตตามหานิยมปลัดขิกเป็นอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ที่แอดมินอยากแนะนำค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ